นะฮะตราบใดที่คนนี้เป็นปลัดท่านผอ.ท่านอาจารย์พูดถึงเรื่ององค์กรท้องถิ่นเขาก็ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจมันให้ได้เราไม่ใช่บางประเทศที่เขาเอาเงินมหาศาลมากองไว้ให้หรือทุ่มทุนเต็มที่นะครับเราถึงต้องที่สามารถที่จะเขาเรียกว่า ทำสิ่งที่ถูกต้องให้กับประเทศได้อะตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าเราทำได้แค่ไหนยังไงเพราะว่าไม่งั้นเราก็จะท้อถอยเสียกำลังใจเรารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จคือผมคิดว่า เราจะต้องมุ่งมั่นทำงานให้ได้ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายมุ่งมั่นนะครับคือคำว่ามุ่งมั่นเราเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งไหมฮะ หนังสือ The Secret เนี่ยบอกว่างี้ ถ้าผมอยากเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่เด็กๆผมก็จะตั้งใจกว่าคนอื่นขยันกว่าคนอื่นเรียนหนังสือมากกว่าคนอื่นท่านเนี่ยท่านมุ่งมั่น ไม่งั้นท่าน ขาน <laughs> มาจากเชียงใหม่
ขออนุญาต
เอาอีกสักหนึ่งท่านเอาอีกท่านอื่นมีไหมครับ หนึ่งท่านท่านสุดท้ายเนาะโอเคผมเกรงใจพวกเรานะฮะเชิญ
ค่ะ ค่ะสุยดาเฮงชัยโยค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวรนิเวศนะคะ
วัดบวรที่อยู่
เขตพระนคร
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากได้ทิศทางหรือแนวโน้มในแนวทางของการบริหารจัดการศึกษานะคะก็คือตามที่ในช่วงแรกที่มีโอกาสฟังเรื่องของวันนี้การศึกษาในช่วงที่หลังจากการศึกษาภาคบังคับ แล้วก็พอมาเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงไป รูปแบบแนวทางการจัดการศึกษาวันนี้1โรงเรียน3รูปแบบก็เริ่มมามีบทบาทมากขึ้นแต่มันมีอีกมุมมองหนึ่งที่ ว่าถ้าหากวันนี้เด็กๆคนหนึ่งที่เขาจบการศึกษาภาคบังคับแล้วไปในส่วนของการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วเขาอยากจะเรียนคู่ขนานกันทั้ง ในส่วนของที่ภาคที่อยู่ในผู้พัฒนาที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศซึ่งโอเคการเดินทางไปต่างประเทศอาจจะมีโอกาสสำหรับเขามากขึ้นแต่เขาก็ยังหวงแหนที่อยากจะได้การศึกษาภาคบังคับภาคพื้นฐาน ในไทยอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ ตั้งแต่เรื่องของแนวปฏิบัติของการวัดผล เรื่องของการเทียบโอนหรือรวมทั้งวิธีการบริหารจัดการศึกษาเนี่ย ก็อยากได้ทิศทางหรือแนวโน้มในการที่จะมีการปรับเรื่องของพรบการศึกษาให้สามารถจัดการศึกษาคล้ายๆกันกับมหาวิทยาลัยที่เรียนที่ไทย2ปีแล้วอาจจะไปเรียนที่ต่างประเทศ1ปีแต่ว่าสามารถจบการศึกษาได้ทั้ง2ที่แบบคู่ขนานกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมโอเคผมตอบอย่างนี้ครับ อาจารย์เชิญนั่งอาจารย์เชิญนั่งนะครับ ผมใช้คำว่า เราอย่าแข็งตัวเกินไประบบการศึกษาไทยเนี่ยแข็งตัวเกินไปนะครับต้องยืดหยุ่นต้องปรับได้แล้วก็จุดมุ่งหมายคือให้มุ่งหมายไปที่เด็กเป็นสำคัญ ลึกๆกระทรวงเขาไม่ได้มายุ่งกับเราหรอกนะฮะ ท่านเลขาธิการไม่เคยไปจับโรงเรียนไหนเลยว่าคุณสอนกี่คาบกี่ชั่วโมงนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากคนทุกคนเราอยู่ในระบบเก่าศึกษานิเทศผอ.สพม.สพป.อาจจะอยู่ในระบบเก่าเพราะฉะนั้นการเข้ากำกับดูแลเพื่อง่ายเขาก็กำกับตามกรอบเดิมนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราสามารถจัดได้ยืดหยุ่นได้หมดเลยนะครับผมชอบใช้คำว่านวัตกรรมการศึกษานะฮะทำไมอยู่ๆเรามีโรงเรียนวิถีพุทธเกิดขึ้นน่ะนี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับทำไมอยู่ๆเรามีโครงการรักการอ่านประเทศนี้ส่งเสริมการอ่านการอ่านมันไม่ต้องสอนเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นทำเป็นกิจกรรมนะฮะโรงเรียนทุกโรงเนี่ยจริงๆอาจารย์ครับอาจารย์เดินไปตามกรอบของ หลักสูตรอันนี้จำเป็นนะฮะจำเป็นแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามว่าโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยต้องเป๊ะๆตามนั้นอาจารย์ปรับระบบได้เช่นเรียนบางวิชาถ้ามันจบแล้วไม่ต้องทุลู่ถูกกลางเรียนต่อนะก็เปลี่ยนไปเรียนอย่างอื่นแต่ว่าเราก็ยึดกรอบหลักสูตรไว้นะครับมันมีกระบวนการที่ผมเรียกว่าการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพที่เป็นโรงเรียนอัจฉริยะหรือโรงเรียนที่มีความสามารถพิเศษเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นในอดีตเราจะต้องเปิดโรงเรียนศิลปะโรงเรียนดนตรีโรงเรียนกีฬาแต่วันนี้ไม่ต้องแล้ว ผมยกอย่างสัก 7-8 โรงเรียนนะฮะ โรงเรียนบพิตรภัทรบพิตร ที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นโรงเรียนคล้ายๆประจำจังหวัดเบอร์ 3ประมาณนี้นะฮะ โรงเรียนนี้มีเด็กปกติเรียนอยู่แล้วก็เก่งดนตรีเก่งอะไรแต่มีโรงเรียนเด็กมีเด็กบุรีรัมย์อะคาเดมี่มาเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ทั้งหมดประมาณ60คนที่เขาปั้นนะฮะ60คนนี้ นอนที่บุรีรัมย์อะคาเดมี่เช้ามีรถมาส่งกินข้าวไม่เหมือนเพื่อนต้องกินดีกว่าเพื่อนเพราะต้องบำรุงร่างกาย เสร็จแล้วเวลาเรียนวิชาหลักเหมือนเพื่อนช่วงบ่ายเขาต้องกลับเร็วเขาก็มารับไปตอนเย็นทำการบ้านตามที่ครูมอบ วันไหนเขาไปแข่งเขาหายไปครึ่งเดือนมีระบบติวให้กับเด็กโรงเรียนนี้นะฮะแล้วเด็กก็เรียนจบทั้ง Academy ของเขาแล้วก็มีรายได้ด้วยนะฮะแล้วก็จบทั้งโรงเรียนนี้คนที่ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือบุรีรัมย์ Academy ของคุณเนวินอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ สรุปว่าจริงๆกระทรวงไม่ได้ห้ามนะเพียงแต่ว่าต้องจัดการแล้วคุยกับทางจังหวัดคืออะไรที่ต้องมีตามระเบียบเนี่ยต้องจัดให้หมดโรงเรียน เกาะปัญหยี มีเด็กที่เกาะปัญหยีอยู่36